สวัสดีครับท่านผู้ฟัง และท่านผู้ชม ที่รักทั้งหลายที่ติดตามช่องศรีคงรักนะครับ วันนี้กระผมได้นำพระ ที่สมเด็จพุทธาจารย์โตได้สร้างและปลุกเสกไว้ อย่างเข้มขลัง เอามาให้ชมกันอีกนะครับ องค์นี้เป็นพุทธพิมพ์แบบพิเศษนะครับ เป็นพิมพ์ที่แลดูแปลก และเป็นพิมพ์ที่ อาจารย์ชแลมโชติช่วง ได้นำไปลงปกหนังสือของท่านนะครับเป็นพิมพ์คล้ายกันนะครับอาจจะไม่เหมือนกันสักทีเดียว แต่เป็นพิมพ์ที่คล้ายกัน เนื้อหามวลสารอาจจะแตกต่างกันบ้าง นะครับแต่ก็เป็นพระที่สมเด็จพุทธาจารย์โตได้สร้างและปลุกเสกไว้เหมือนกันนะครับ องค์นี้ สภาพโดยรวมบริเวณด้านหน้าก็จะบ่งบอกถึงความเก่า และยุคสมัยในการสร้าง จะมีแคนไซต์ ขึ้นอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับและยังมี รักดำ หรือรักน้ำเกลี้ยง นะครับ ยังมีร่องรอยในการลงรักอยู่ ที่เป็นสีดำๆและแคนไซต์ก็ผุดขึ้นมาทับรักอีกชั้นหนึ่งนะครับ สำหรับพระองค์นี้ก็จะเป็นยุคต้นถึงยุคกลางนะครับ ส่วนผสมหลักของหลวงปู่ พุทธาจารย์โตสมเด็จพุทธาจารย์โต ก็จะมีหลายชนิดนะครับ ประกอบไปด้วยดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสะ ดินหลักเมืองเจ็ดหลัก ที่ทูปบูชาพระประธานในโบสถ์ ดอกกาหลงยอดสวาทยอดรักซ้อนใครเสมาใครประตูวัง ใครเสาตะลุงช้างเผือกราชพฤกษ์ชัยพฤกษ์ ใบพลูร่วมใจใบพลูสองทางกระแจะตะนาวน้ำบ่อเจ็ดรสชมดขอนดอก กิษณากะลำพักสักขีจันทั้งสอง และผงวิเศษทั้งห้า ก็จะมีผง ปัทมัง ผงปัทมังพุทธคุณก็อยู่ยงคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดกำบังกายล่องหนหายตัวเป็นตบะเดชะจังงัง ป้องกันพยันตรายทุกประการ ผงอิทธิเจ เป็นเสน่ห์ ผงตรีนิสิงเหป้องกันคุณไสยพูดผีปีศาจการกระทำย่ำยีทั้งคุณผีคุณคนได้ทุกประการ เป็นตบะเดชะมหาอำนาจคงกระพันชาตรีทั้งคมอาวุธและป้องกันสัตว์ร้าย ยันตรีนิสิงเหใช้ในการป้องกันบ้านเรือนในผลจากอาถรรพ์ต่างๆ ป้องกันอวมงคลโรคภัยไข้เจ็บ ผงมหาราชเป็นมหานิยมอำนวยความเจริญรุ่งเรืองและเป็นเสน่ห์ ผงพุทธคุณครอบจักรวาลคุ้มครองป้องภัยเมตตามหานิยมนะครับ และความพิเศษ ก็จงอยู่ตรงด้านหลังนี่นะครับ ด้านหน้าและด้านหลังจะไม่เหมือนกันนะครับองค์นี้ ด้านหลัง จะเป็น พระพิมพ์วัดเกตชโยนะครับ ซึ่ง จะมีรอยตะปุ่มตะป่ำเหมือนโลกพระจันทร์เต็มไปหมดเลยนะครับแสดง ถึงความเก่า ขององค์พระ อายุของพระ ก็ร้อยห้าสิบถึงสองร้อยปีนะครับองค์นี้ ก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวสำหรับความเก่า ใครที่มีไว้บูชาหรือมีเก็บไว้ที่บ้านจะเป็นมหามงคลอันสูงยิ่งนะครับ สภาพโดยรวมบริเวณ อีกด้านขององค์พระ ก็จะมีแคนไซต์และมีรัก รักดำเกลี้ยงหรือรักดำนะครับยังมีร่องรอยให้เหลือให้เห็นอยู่นะครับ แคนไซต์อาจจะปกคลุมหรือว่ารักอาจจะหลุดล่อนไปบ้างนะครับ แต่ความสวยและความงดงาม ยังมีอยู่ให้เห็น เป็นพุทธศิลป์ และพุทธคุณที่สูงยิ่งนะครับที่สมเด็จพุทธาจารย์โตได้สร้าง และปลุกเสกไว้ ให้พวกเราได้ เคารพนบน้อมบูชาเพื่อเป็นสิริมงคล เกิดตบะเดชะมหาอำนาจ โชคลาภเงินทองแคล้วคลาดปลอดภัย และดลบันดาลในสิ่งต่างๆ ที่เราต้องการ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องเป็นคนดีอยู่ในศีลในธรรมมันไหว้พระสวดมนต์นะครับ โดยเฉพาะ คาถาชินบัญชรของสมเด็จพุทธาจารย์โตซึ่งเป็นคาถาที่มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างสูงยิ่ง ใครได้สวดได้ท่อง ก็จะเป็นอานิสงส์อย่างมากอย่างสูงเลยทีเดียว และจะทำให้ท่านได้พบพานกับสิ่งที่ดีๆสิ่งที่มหัศจรรย์ ที่ไม่คาดคิด เพราะฉะนั้น เราต้องหมั่นสวดมนต์ เท่าที่จะสวดได้นะครับ รู้จักแบ่งเวลาการสวดมนต์ไหว้พระ และก็อย่าลืมเพิ่มบทคาถาชินบัญชรเข้าไปด้วยอีกบทหนึ่งนะครับจากสวดบทสวดมนต์ปกติ ใครยิ่งสวดมากก็จะได้บุญมากนะครับ เพราะว่าอักขระทุกตัว ที่เป็นมนต์เป็นคาถาต่างๆเนี่ยมีพุทธคุณในตัวอยู่แล้วจะเป็นมหามงคลอันสูงยิ่ง ถ้าใครขยันสวด เป็นการทำบุญที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะครับไม่ต้องใช้เงินใช้ทองนะครับการสวดมนต์เนี่ย ดีอย่างยิ่งเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับกระผมยังมีพระอีกมากมายที่จะเอามาให้ดูให้ชมกันนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ